ค่ะทุกคนค่ะจำยายได้ไหมคะ
อันนี้
ถ่ายอยู่แล้ว
ดูไก่ยายนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ
อ่ะขายเลยยายขายเลย
ได้ ก่อนนะยายเอาน้ำจิ้มเพิ่มให้กัน
เอาข้าวเหนียวด้วยครับ
ข้าวเหนียวด้วยเหรอ เอาข้าวเหนียวเท่าไหร่
เอาข้าวเหนียวกี่ห่อลูก
พี่ห่อลูก
ห่อละกี่บาทครับ
ห่อละ5 บาท
เอาสอง
สองห่อ
ห่อครับ
ตอนนี้นะคะยายย้ายร้านตอนแรกอยู่ตรงนู้น
ใช่ไก่ดี
แต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ริมน้ำนะคะเป็นไงยายย้ายมาร้านใหม่เป็นไงมั่ง
โอ้ยตอนนี้ที่ย้ายมาคือสบายมากเลยค่ะแต่ว่าลูกค้าไม่ค่อยตามมาเลยตอนนี้ยังเรื่อยๆนะคนหนึ่งเพราะว่าลูกค้าเก่าโดยมากยังไม่ค่อยแวะมาหรอกค่ะ
เพราะว่าอะไรเขาเบื่อยาย
จ้าของยายคงจะไม่อร่อยแล้ว
<laughs> เอ้ยน้อยใจมีการน้อยใจนะคะ
ใช่
ลูกค้าไม่ค่อยตามมาแล้วยังขายดีอยู่ไหมอะ
มันก็ได้เรื่อยๆนะคะพักเองพักเช้าอะจ้ะ
มีขายเหลือมั้งไหม
มีค่ะ
ขายเหลือเยอะไหมยาย
ก็มันก็ ไม่ได้กำไรเลยค่ะคือก็เยอะเหมือนกัน คือเหลือคือกำไรอะค่ะ
เอาแล้วเวลาเหลือเราทำไงอะยายไก่ที่เหลือทำ
ก็ยายก็เอาไปแจกผู้ก่อสร้างอะไอ้ตรงที่ก็ทำกำแพงนี่จ้ะ
อ๋อไปแจกก่อสร้าง
จะมีข้าวเหนียวด้วยแล้วไก่ที่เหลือแล้วก็ไอ้พวกเศษกรอบๆอะจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
ยายจะเอาไปให้เขาโดยยายไม่เอามาขายใหม่หรอกจ้ะ
โอ้ไม่ขายซ้ำด้วยนะคะนี่จรรยาบรรณสูง
ไม่ รับรองได้เลยไก่ยายเชื่อได้เลย
ไม่ขายซ้ำด้วย
ทั้งไก่ทั้งข้าวเหนียวเลยค่ะไม่เคยซ้ำเลยยายเอาของใหม่หมดเลยค่ะ
อืม เหลือคือแจกเลย
เชื่อมันเหลือคือหมดเลย
ไม่ได้กำไรก็
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โห
นี่ยายพูดจ่ริงๆนะยายไม่ได้โกหกเลย
นี สุดยอด
จริงๆถ้าซื้อของยายไปเป็นของเก่านะเอามาเปี้ยงหัวยายเลย <laughs> ยายไม่รู้จะพูดว่าไง
งั้นเดี๋ยวหนูซื้อไปแล้วหนูก็เก็บไว้แล้วพรุ่งนี้หนูก็ไม่ได้
ไม่ได้ กล้าไม่ได้
<laughs> ไม่ได้อะ
บาปถ้าหนูทำแบบนั้นหนูบาปแน่นอนเลย
อ๋อ
แม่อย่าให้ยายหัวเราะสิ
วันหนึ่ง10 โลคือ10 โลนี่คืออะไรมั่งอะยาย
คือว่าทั้งหมดเลยนะคะคือปีกแล้วก็มีน่องนะแล้วก็มีสะโพก
อืม
แล้วก็มีโครงอะค่ะ
รวมกัน10 โล
จ้า10 โล
ไหนไหนบอกอะไรแต่ละอย่างขายยังไงมั่งยายเผื่อมีคนเขาแบบว่าจะมาอุดหนุน
แต่ละอย่างคือว่าปีกนี่ยายขาย15นะน่องยายขาย15นะคะ
อืมทอดเหลืองๆเลยนะ
ส่วนสะโพกก็20จ้ะ
สะโพก20นี
จ้ะแล้วพ่วกลูกชิ้นนี่ก็มีจาก5 บาทแล้วหมูกระเทียมนะคะที่ค่ะอันกลม 5 บาทค่ะ
5 บาทเหรอ 5 บาท
แล้วตัวนี้คือยายขาย2 บาท3 อัน 5จ้ะคือปอเปี๊ยะจ้ะ
อืมแล้วไส้กรอก
แล้วคืนนี้คือไส้กรอก1 บาทค่ะ
1 บาท
จ้ะและอันนี้โครงไก่ยายขาย20นะคะทุกวันค่ะ
แล้วนั่นใครแล้วนั่นใคร แล้วนั่นใคร แล้วนั่นใครคนนั้นใครหลาน
อ๋อมันเป็นเด็กร้านผักนะจ๊ะมันก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวเนี่ยแถวแถวยายเนี่ยเวลาแม่ค้ามามันก็วิ่งมาตามที่ร้านยายเนี่ยค่ะ เขาบอกพ่อเขายังขายไม่ได้ อืม
อ่ะแล้วบ้านใหม่เป็นไงมั่งยาย
อ๋อ เสร็จแล้วค่ะยายดีใจมากแต่ตอนนี้ ยังไงอะคนหนึ่ง ใช่
ดีไหมมีปัญหาอะไรไหม
ดีดีมากเลยค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะตอนนี้เขาทำไฟทำอะไรให้ยายเรียบร้อยเลยค่ะ
มีปัญหาคือไม่มีตังค์
จ้ะแต่ไม่มีตังค่ะไม่ตอนนี้ยายขอขอบคุณมากนะที่มีน้ำใจช่วยยายเนาะยายนอนมองทุกวันเลยที่พวกคนบริจาคหนูยายขอบคุณมากนะคะ
<laughs> ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ยายกลับจากตลาดถึงนี่ประมาณตี 5จ้ะ
หมายถึงมาถึงร้านเหรอตี
ยาย
5
จ้ะ
มาถึงตรงเนี้ยตี
มา
5
จ้ะมาถึงตรงนี้ค่ะประมาณตี 5ตี 5นี่ยายจะมาทำไก่เลยนะคะทำไก่หมักไก่เสร็จเนี่ย
ยายออกจากบ้านไปตลาดกี่โมง
ตี 3:30ค่ะ
ตี 3:30ไปตลาด
จ้ะ จ้ะไปมอไซค์วินนะคะ
แล้วก็จากตลาดซื้อของแล้วก็กลับมานี่ตี 5 ยายต้องเข้าบ้านก่อนไหม
จ้ะ จ้ะแล้วก็ ใช่กลับเอาของมาลงที่ร้านแล้วยายก็กลับไปบ้านไปเข็นเอารถข้าวเหนียวมาถึงนี่ประมาณตี 5
อ๋อก็คือไปตลาดก่อนเอาของมาไว้ที่ร้านเสร็จแล้วก็เข้าบ้านไปเอารถไปเอาข้าวเหนียวมา
จ้ะไปตลาดก่อน จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วก็จะมาถึงอีกทีตอนตี 5 อือหือ
จ้ะประมาณตี 5ยายจะมาถึงนี่แล้วทุกวันจ้ะ
แล้วแล้วขายหมดประมาณกี่โมงยาย
แล้วยาย ก็ไอ้ตอนเลิกไม่แน่นะคะเพราะว่าถ้าหมดเร็วยายก็เลิกเร็วคือหมดเร็วก็ไม่เกินจาก
ก็คือตี 5:30
บ่ายโมง
<laughs>
คุณหนึ่งก็พูดแล้วมันเป๋แล้วมันไม่ได้แล้วอะ <laughs> มันไม่ได้แล้วอะ
อ่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
ตี 5ตี 5เอามาขายตี
อ่า
5อ่ะแล้วหมดกี่โมง
อ่า หมดเหรอหมดจริงๆแล้วไม่แน่เนาะบางทีก็บ่าย 2 โมง 3 โมงยายก็ยังหัวโดดอยู่ตรงนี้จ้ะยังไม่ได้กลับคือมันยังไม่หมด
แล้วต้องเอาถึงกี่โมงถึงตัดสินใจเอาไก่ไปแจก
ก็ประมาณ2 โมง 2 โมงครึ่งเนี่ยค่ะยายจะกลับแล้ว
อืม
นะบ่าย 2 โมงครึ่งคือพอยายจะเข็นมาถึงบ้านประมาณ 3 โมงเย็นนะจ้ะ
ง่วงแล้วเนาะ2 โมง3 โมงเพราะเราตื่นตั้งแต่ตี
จ้าง่วงแล้วตอนนั้น
3เนาะ
ตี 1เลยค่ะ
ตื่นตี 1
จ้า
อ๋อต้องตื่นมาหุงข้าวเหนียว
ใช่ใช่ตื่น
หุงข้าวเหนียวทิ้งไว้แล้วก็ไปตลาด
แล้ว วุกไม่ได้สิ
อ้าวไม่ได้อีก
หุงข้าวเหนียวแล้วก็มาใส่ถุงแล้วก็กรอกน้ำจิ้มในระยะที่รอข้าวเหนียวสุกอะจ้ะ
อ๋อใส่ถุง อ๋อ อ๋อ
แล้วเราจะทำ
ทำทั้งหมดทำคนเดียวเลยไหมยาย
จ้าคนเดียวว่าตอนนี้
มีคนช่วยไหม
ลูกชายยังไม่มาเลยจ้ะยังไม่มีคนช่วย
อ๋อ
ตอนนี้คนเดียวก่อน
เนี่ยเวลาใส่แมสยายต้องใส่ให้มันปิดจมูกขึ้นมาด้วย
นี่เหรอ
จะได้ถูกต้อง เราก็ล้างมือบ่อยๆนะ
มื อ
ล้างมือบ่อยๆรักษาความสะอาดนะ
ค่ะได้ค่ะได้
แล้วก็ใส่ผ้าแมสนี่ก็ให้มันปิดจมูกด้วย
ค่ะได้ค่ะได้
ห้ามเอาไว้ใต้คาง
ค่ะได้ค่ะได้
นี่นะ
จ้า
นี่ยายก็หยิบใส่ถุงใหญ่เลยนะคะไม่รู้จะขายอะไรมั่งอะ <laughs> หยิบอย่างเดียวครับ
เนี่ย คุณหนึ่งซื้อแล้วค่ะ นี่ได้ครบแล้ว100
ทำไมมันเยอะจังอะ100
ก็มันก็ดีอะค่ะ
อ้าวโกงอีกแล้ว
ไม่โกงค่ะขนมคุณนี่ก็20-30 บาท
โกงแล้วไม่เอาไม่เอาเกิน100ไม่เอา
ไม่เกินค่ะไม่เกิน
เกินค่ะ
สาบานได้ไม่เกิน
ให้เลือกว่าจะเอาของออกหรือจะคิดเงินเพิ่ม
โอ้ยอ๋อ ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะพอดีแล้วคุณหนึ่ง
ไม่พอดี ไปรับไปรับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ
ก็คือไก่นี่ไม่เอานะไปแล้วเพราะว่าแม่ค้าโกง
อ่ะ เอาเหรอ นึกว่าเขาจะเลิกถ่ายรูปแล้ว
ประมาณ140ได้คิด100 เดียวอันนี้คือโกงแล้วนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ซื้อแล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อ้าวทีนี้ไม่เกินแล้วอ่ะ6 7 8เห็นไหมพอดี100เลยค่ะ คิดอะไรขอให้สมความปรารถนานะคะ
จ้า
มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญเลยค่ะ
จ้าสาธุ
สาธุค่ะ
เอาแล้วนี่เกี่ยวอะไรอ่ะ
เอาก็อยากถ่าย
อ๋อเขาอยากถ่ายโอเคหนึ่งพาไปซื้อขนมไปไหมคะ
จ้ะ ไปไหม เฮ้ย
ไปเปล่า
เฮ้ย
เอา
ไม่เอาเยอะแล้วขนมน่ะ แล้วพุ่มพวงมันมา
ซื้อไว้เก็บไว้กินได้
พอแล้วคุณลุงเงินทองมันไม่หาได้ง่ายๆคุณเอ๋ย
ไปเปล่า ซื้อขนมเปล่า จูงมือแก่ไปจูงมือแก่ไปในโลตัสเร็วๆป้าหนึ่งพาไปซื้อขนม
ไม่ได้หนูต้องใช้ผ้าปิดปากเหมือนแกนี่นี่นี่ เจ๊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 อ่ะไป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 เชื่อเขาหน่อยไปเชื่อเขาหน่อยไป ไอเด็กคนนี้ พวกของเราเยอะแล้วลูก ขนมเราเยอะแล้วลูก
ไปเถอะไปเถอะ เดี๋ยวค่อยมาขายไก่ไป เดินนำริ้วเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอาอะไรกวาดเลยเอาอะไรเร็ว
จ๋า อะไรโอ้ยสวยมาก
เอาอะไรเร็วป้าซื้อให้เร็วเร็ว
ไหนอยู่ไหนขนมอยู่ไหน
เร็ว
เฮ้ยโอ้โหนำหน้าเลยขนมอยู่แถวนี้หนูเฮ้ย
หนูเอาอะไรลูก เอาอะไรคะหยิบเลยลูกหยิบเลย
ไหนขนม
เนี่ยยายหนุ่ม
ไหน โอ้ ยังไม่ชอบยังไม่ชอบ
เอาเปล่า เอาเปล่านี่เอาน้องเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาไหนเอาไหน
จริงๆวะ
เอาไหนคะ
มันแพง
เอาเป็ดเหรอเอาไก่เหรอไม่เอาน้องไม่อาบน้ำเหมือนเนี่ย เอาไหน
อาบน้ำอุ้ยน้องหนูมีแล้วไงเนี่ย
เอาอาบน้ำ ไม่น่ารักเอาไหมเอา ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะก่อน ค่ะ เอาแล้วเอาอะไรอีกเอาหนมไล่เอาหนมไล่
พอ ก็บอกแก ป้าจะไปทำ
ได้ค่ะเอาอะไรหยิบเลยลูก
นี่ไง นี่ไงที่หนูชอบ ไม่เอา มันมีคนหนึ่งที่มันมีไม้เสียบอะ
อะไรอะคะ
ไอ้ที่มันมีไม้เสียบอยู่ไหน
ไม้เสียบ
มันไม่ฟัน
ไหมใช่จูประจุมไหม
ได้ไหม นี่ ที่หนูชอบไงนี่ไงหนูจับดูดิ เอาไหม
ใช่ไหมคะ เอาไปฝากพี่ด้วยลูกไปเอาไปฝากพี่อันหนึ่งค่ะ
ไอ้แก่อยู่บนรถ
จ้าฝากเก้าจ้า
โอ้ไปฝากก้าวโอ้จ้าจ้า
มาป้าหนึ่งถือให้ลูกมาเดี๋ยวป้าหนึ่งไปจ่ายตังค์อันเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
พอแล้ว
เนี่ยเอารถไปฝากเก้าไหมเอารถฝากเก้าไหม เอาไหมคะ
ตายแล้ว
มา เอาไปฝากเก้านะ
โอ้ย
เอาอะไรอีกเอาหนมอะไรอีกเอาหนมอะไรอีก
พอแล้วลูกพอแล้ว
ไปเดินดูเอาหนมอะไรอีกเร็วนี่
เต้นแดงๆเลยเต้นแดงๆเลย
<laughs> เอาหนมอะไรอีกเร็วเร็วโอ๊ยใจใจดีใจดีใจดีใจ
โอ้ยตายตายแล้วกูจะเป็นหมูเลย
เฮ้ยเอา ลูกบอลเอาเบ้าลูกบอลเอาเบ้าเอาเบ้าไปหยิบมาไป
ไหน
เอาเบ้า
ลูกบอลนี่เยอะ
เอาแล้วไปเอาไปแบ่งก้าวนะ โอเคไหมคะ อันนี้นะ
เขาขายทีทีใช่เหรอ เฮ้ยหนึ่งงั้นตุ๊กตาเก็บเอาแต่บอลอย่างเดียว
เอาไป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  เอาหนมอีกไหมเนี่ยหนมมีสองอย่างเอง
พอแล้ว
ไปดูหนมอีกเอาหนมอีกเร็วเร็ว
พอแล้วพอแล้วก้อยแต่ไม่มีตังค์จ่ายแล้วตังค์หมดแล้ว
เร็ว เร็วโอ๊ยโอ๊ยตายตาย
ตังค์หมดแล้วลูกตังค์หมดแล้วพอแล้ว
เอานมป่ะลูกหนูเอานมไหมคะเอานมไหม
พอแล้วตังค์หมดแล้วลูก
เอานมไหมคะ เอานมปะเอานมไหนเอานมไหน
พอตังค์หมดแล้ว
เยอะแยะเอาอันไหน
พอตังค์ไม่มีแล้วลูก
รองเท้าก็ไม่มีเอาโอ้ตายตายตายดีใจดีใจ
ตอนนี้ยังดีนะมันยังเพิ่งจะกระโดดนะมันยังเย็นนะตอนแดดร้อนๆสิ
เย็นด้วย
เอาอะไรคะ
มันเย็น
เอาอะไรนะลูก ไหนหนูเอาอะไรหยิบเลยลูกหยิบเลยค่ะ
อะไร อะไรอ่ะ นี่เหรอ
เอาฝักก้าอันนึงด้วยลูก เอาฝักก้าอันนึงค่ะ
ป้าไม่อยู่ป้าอยู่บ้าน
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปฝากก้าไง
แหมคุณหนึ่งเยอะไปแล้ว
ไปเร็วลูกเอาให้พี่ก้าอันนึงลูกปะเอาให้พี่อันนึง เร็วๆป้าหนึ่งมือเต็มแล้วเร็วหยิบไปให้พี่อันนึงค่ะ
หยิบอีกแล้ว
ให้พี่อันนึงเยลลี่อ่ะ
พอแล้วอะไรเนี่ยน่ะ
ยายเอาให้เหมือนกันน่ะเดี๋ยวมันตีกันให้พี่อันนึงนะ
นี่
ของหนูอันนึงแล้วของพี่อันนึงนะคะ
ของพี่เก้าอันหนึ่งของหนูอันหนึ่งเป็นสองอัน
เอาอะไรอีกเนี่ยหนมตรงเนี้ยเอาอะไรอีก
พอแล้วคุณหนึ่ง
โอ้ยกระโดดกระโดด
ตายแล้ววิ่งกลับไปอีกแล้ว
เอาไปนู่นไปดูช็อกโกแลตเอาเปล่า
ไม่มีตังค์แล้วตังค์ไม่มีแล้วตังค์หมดแล้วหมดแล้วพอแล้วลูก
แต่ของเล่นพอแล้วลูกเอาของกินแล้วลูกเพราะว่าของเล่นหนูนี่เต็มมือเลยเห็นไหม
ตายแล้วกูตายแล้ว
เห็นไหม
เยอะ
เยอะเล
เยอะพอแล้วมาลูกไปคิด
ยเยอะ
เยอะ
ตังค์เร็วไปคิดตังค์เร็ว
เยอะเยอะ เอาไปคิดเงินค่ะ
คิดตังค์ได้แล้ว นี่หนูคิดตรงนี้อะไรตั้งโอ้ตั้งแล้วตั้งแล้ว ตั้งอีกลูกตั้งอีก
ตั้ง
เก่งมากมีตังค์มีป่ะ
ยังไม่มีตังเลย
อ้าวแล้วเอาเข้าไปได้ยังไง
อ้าวไม่มีตังค์อ้าว
ตายแล้วไม่มีตังค์แล้วตำรวจมาจับเร็ว พอแล้วไม่มีตังค์จะตายังจะใส่หายอยู่อีก
นี่เอาอันนี้ปะเอาอันนี้ไหม เอามาคิดเงินก่อนลูก อันนี้นะคะให้พี่ด้วยนะโอเคไหม
ตายแล้ว นี่ร่ำรวยมาจากไหนเนี่ย
กันขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ของเก่าทิ้งไว้เอา
ตัวนี้ไม่เอาแล้วเหรอตัวนี้แก่เหรอโอ้ย ให้เลย
เอาอันนี้ของพี่
ตายแล้วซื้อจนขนไม่หมดแล้วดูที่น่ะ
เดี๋ยวนี้นี่ป้าหนึ่งถือไปให้ลูก ถือไปที่ร้านค่ะ เอาไปให้พี่ด้วยนะไม่ใช่เล่นคนเดียวนะคะ
บอกกันดิค่ะ บอกกันดิ <laughs> เดี๋ยววางหน้าเดี๋ยววางหลัง
กลัวไม่ได้ลูกบอลเว้ย
พ่อแม่ไม่ต้องจ่ายเงินเลย พ่อแม่ไม่ต้องจ่ายเลย พ่อแม่หลับสบายเลย เจี๊ยบ ลูกมึงได้ของเล่นเยอะแยะเลยเจี๊ยบ
ไปไว้ไหนลูกเอาไว้ไหนคะ เอาไว้ไหน
ไปไหน ไปไว้บ้านก้าวมาไปไว้ที่บ้านก่อน ไว้ที่บ้านหนูก่อน
ไว้ไหนไว้นู่นเปล่า
ไปไว้บ้านเร็วเร็ว โอ้ย ตายตายตาย
เอาแล้วไปไหนแล้วล่ะเราของเล่นนี่ไม่เอานี่
โอ้ยถ้าเราไปใกล้ๆพ่อเขาพ่อเขาไม่อยู่คุมโปงอีกแล้วพ่อมัน ทำไงก่อนทำไงก่อน <laughs> หนูเอาตุ๊กตาหนูเร็วๆ
ยายไปขายไก่แล้วลูก
อะไรนะจ๊ะ
ให้พี่ด้วยนะเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มนั่นไง เอ้ย
ขอบคุณมากมากเลย
เอาเก็บไว้ใช้ เอายายเก็บไว้ให้มันด้วย ไว้เผื่อไว้เข้าโลตัสใช้ได้
โอ้ย ได้ขอบคุณมากค่ะโอ้ยสวยด้วย ใหม่เอี่ยมเลยนะเนี่ย